วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคล เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางจงศรีสมร รุจิเทศ ผู้ช่วยผู้จัดการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เขตบางพลัด กรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียน โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการดำเนินงานจัดการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงาน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ ในโอกาสนี้ ผู้แทนโรงเรียนที่ชนะเลิศการประกวด ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานวุฒิบัตรด้วย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้นำนายเอกนิตินิติธรรมประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตและคณะผู้บริหารกรมสรรพสามิตเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้นายเอกนิตินิติธรรมประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนางอ่างไซอิมแซ่ตั้งอุปถัมภ์บ้านแก่น้อย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนและมูเซอร์ ครูตชดจำนวน สิบ นาย และครูอัตราจ้างจำนวน หก คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทเนื่องจากป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทำให้แขนและขาผิดรูป จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ให้เป็นค่าเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นทรงเปิดอาคารดรสุมิตรเลิศสุมิตรกุลที่ได้ปรับปรุงต่อเติมห้องเรียนชั้นล่างเพิ่มจำนวนสี่ห้องเพื่อใช้ในการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นทอดพระเนตรการฝึกอาชีพนักเรียนทำข้าวเกรียบข้าวปุ๊กเพื่อให้พัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพได้การทำกัวซาคือการกวาดหรือขูดลงบนผิวหนังเพื่อหาพิษหรือบ่งบอกโรคที่กำเริบภายในร่างกายตามศาสตร์แพทย์แผนจีนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้และปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆภายในร้านค้าสหกรณ์ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดการบันทึกบัญชีสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกผักกินใบผักเถาเครือและผักสวนครัวเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่และพันธุ์พื้นเมืองเป็ดไข่และปลานิลผลผลิตเพียงพอต่อการบริโภคแต่ถั่วเมล็ดแห้งและผลไม้ไม่เพียงพอจึงได้มอบเมล็ดพันธุ์ถั่วอสุกิให้ผู้ปกครองไปปลูกและนำผลผลิตมาแบ่งให้โรงเรียนนอกจากนี้โรงเรียนได้ขยายผลเรื่องการปลูกผักในครัวเรือนสู่ชุมชนโดยให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวจำนวน สี่สิบ ครัวเรือนส่งผลให้ชาวบ้านมีผลผลิตไว้บริโภคลดรายจ่ายในครอบครัว
ต้นไม้อย่างเต็มดีมาก